คือดีอ่ะเย็นซ่าสะใจแล้วก็ได้รสกาแฟนุ่มๆด้วย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูเครื่องดื่มสูตรใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ตอนทำเสร็จแรกๆก็คือจะดูดีกว่านี้นะ อันนี้เขาแบบว่าไหลมารวมกันแล้วนะคะ จะมีส่วนผสมของกาแฟนมแล้วก็ไซรัปค่ะ ซึ่งสามารถใช้ไซรัปรสต่างๆ ปรับได้ตามเราชอบเลย
เริ่มทำจ้ากาแฟสำเร็จรูป หนึ่ง ช้อนชาและน้ำตาล ใส่แค่ หนึ่ง ช้อนชาเบาๆพอนะ เพราะว่าไซรัปก็หวานอยู่แล้ว และผู้ช่วยที่ทำให้เกิดฟองฟูๆก็คือเครื่องตีไฟฟ้าหรือเครื่องตีฟองนมนั่นเอง เครื่องนี้คือแรงมาก กดทีเดียวเขาก็จะหมุนตลอดนะคะ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นการหยุด น้ำร้อน สี่สิบ มิลลิลิตร จ้า แล้วก็ปั่นฟองกาแฟให้ฟูๆเลย ข้อดีของการที่เราไม่ต้องกดเครื่องค้างไว้คือจะช่วย save ข้อมือนะคะ เราก็จะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่จ้าหลังจากฟูจนสะใจแล้วเนี่ยเราก็กดหยุดได้เลยค่ะ มาทำในส่วนของชั้นล่างบ้างใช้ไซรัปมิ้นท์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ของ Long Beach นะคะ สูตรนี้ใช้ไซรัปจะอร่อยกว่าใช้สควอชนะ เพราะว่าเขาจะไม่ไปกลบความกาแฟค่ะ เนื่องจากไซรัปเขาจะมีความกลมกล่อมมากกว่า จากนั้นก็เติมนมพาสเจอร์ไรซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดเพิ่มความมันอีก สี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นเราก็เทฟองกาแฟฟูๆด้านบนได้เลยค่ะ แล้วแต่นะใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ค่ะ แก้วนี้อร่อยมาก สามารถเอาไปตั้งเป็นเมนูใหม่ๆ ทำเป็น signature ของร้านได้เลยนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ เรามาเริ่มทำที่แก้วต่อไป ใส่ไซรัปสตรอเบอรี่ สามสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบแปด ออนซ์ จากนั้นก็นมพาสเจอร์ไรซ์ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ และนมข้นจืดอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร สูตรนี้นมพาสเจอร์ไรซ์กับนมข้นจืดเราจะใส่เท่ากันตลอดนะ แก้วนี้ลี่ทำแค่ two-tone ค่ะ ก็เลยผสมนมกับไซรัปลงไปเข้ากันได้เลย สำหรับส่วนของกาแฟฟองนุ่มฟูเราก็จะใส่กาแฟสำเร็จรูป หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอัตราส่วนเท่ากับกาแฟ แต่น้ำตาลแนะนำว่าอย่าตักพูนช้อนเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวจะหวานมากเกิน น้ำร้อนอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วเราก็ตีกาแฟให้เป็นฟองนุ่มๆได้เลย ใครอยากจะได้ฟูมากฟูน้อยก็ตามเราชอบเลยนะคะ จากนั้นก็มาตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว สิบแปด ออนซ์ อัดน้ำแข็งให้แน่นๆนะคะ แล้วก็เทฟองกาแฟลงไปด้านบนค่ะ ช่วงเทเนี่ยถ้าเกิดเขาฟูแล้วมันไม่สามารถใส่ได้หมดเราก็ปิดฝาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเทผ่านรูฝาโดมเติมลงไปอีกที่เหลือก็ได้สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ตักกาแฟสำเร็จรูป สอง ช้อนชาค่ะ และน้ำตาล สอง ช้อนชาเช่นกัน จากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ขนาดของแก้วจะต้องใหญ่นิดนึงเนาะ เพราะเผื่อความกาแฟมันฟูขึ้นมาด้วย หลังจากได้ฟองกาแฟเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำส่วนของชั้นล่างค่ะ แก้วนี้ลี่จะใช้ Blue Paradise ไซรัป Long Beach นะคะที่ สามสิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ แก้วนี้ก็จะทำเป็น pre-tone แบบแก้วแรกนะคะ ลดช่องว่างน้ำแข็งให้น้อยที่สุด จากนั้นก็เติมนมพาสเจอร์ไรซ์ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร และนมข้นจืด ห้าสิบห้า มิลลิลิตร เช่นกันค่ะ เติมน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว จากนั้นก็เทดัลโกนาหรือว่าฟองกาแฟฟูๆลงไปเลยค่ะ ปิดฝาโดมก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็ค่อยเทส่วนที่เหลือผ่านรูฝาโดม น่ากินมากจ้า รสชาติเป็นยังไงชิมพร้อมกันเลยค่ะ
แก้วแรกนะจ๊ะมิ้นค่ะ สูตรนี้แบบเย็นซ่ามาก คนดีๆนะจ๊ะ ให้กาแฟข้างบนกับข้างล่างรวมกัน สดชื่นมากเลยอ่ะความมิ้นเด่นชัดมาก กาแฟจะเป็นกาแฟลาเต้นะคะ จะไม่ใช่กาแฟเข้มนะ กาแฟกับรสมิ้นคือแบบ ครึ่งครึ่งอ่ะห้าสิบห้าสิบสูสี ถ้าใครอยากให้กาแฟเด่นชัดกว่านี้ สามารถใส่กาแฟเท่าตัวจากสูตรที่ลี่ให้ได้เลยนะ ดีดีมากนี่กาแฟสตรอเบอรี่ ถามว่า texture ของการเป็นฟองเนี่ยกับการทำเป็นกาแฟแบบชงอ่ะมันต่างกันนะ อันนี้พอเราเอามาปั่นฟองอ่ะมันจะมีความแบบนุ่มละมุนมากกว่า มากกว่าที่เราชงแบบ two-tone แยกชั้นค่ะ อันนั้นรสมันจะแบบโดดกันไปเลย แต่อันนี้มันจะดูแบบนุ่มๆกลมกล่อมละมุนละมุน มีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่เข้ามาด้วยนะคะ อร่อยเก๋ไปอีกแบบ แต่ส่วนตัวแล้วก็ยังชอบแก้วมิ้นท์มากกว่าค่ะ เดี๋ยวมาลองดูแก้วสุดท้ายกันว่าอันไหนจะชนะเลิศนะคะคนจ้า นี่ก็จะมีความเปรี้ยวๆหวานๆของ Blue Paradise นะคะ สรุปแล้วสามเมนูนี้ลี่ให้อันไหนชนะเลิศให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ค่ะ กาแฟมิ้นท์นะคะ คือมันแบบมันอร่อยอะแก้วอื่นมันก็อร่อยแหละ แต่อันนี้คือมันแปลกมันได้ความเย็นซ่าของมิ้นท์พุ่งขึ้นมาพร้อมกับรสกาแฟแบบกลมกล่อมนุ่มๆอะค่ะ texture มันจะแบบรสสัมผัสแบบนี้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราก็เลยรู้สึกว่าแก้วนี้มันค่อนข้างจะโดดเด่น สามารถเอาไปเป็นเมนู signature ของร้านหลาย ๆ ร้านได้เลยนะ ชอบมากอร่อยมากจริง ส่วนสตรอเบอรี่เนี่ยก็คือมันอร่อยแต่ว่ามันมีหลายร้านทำแล้ว เราก็เคยไปกินหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะ เวลาชิมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะธรรมดาเนาะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่รสที่แบบดูเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็ชูเป็นจุดขายได้ก็คืออันนี้เลย กลมกล่อมกาแฟมิ้นท์แต่ทางนี้เพื่อนๆจะไปปรับสูตรเป็นรสเมลอนเสาวรสหรือว่าแอปเปิลอะไรก็ได้ตามที่เราชอบเนาะเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันค่ะ สามารถเอาไปปรับได้เลย อร่อย แนะนำเลยนะคะ กาแฟนุ่มๆฟองฟูๆกับมิ้นท์คือลงตัวมาก ถ้าใครลองทำแล้วอร่อยถูกใจก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย